เฮ้ยมันมีสองตัวเลือกอะฮะให้เราผลักหรือว่าไม่ผลักดีอะ ขอลอง โอ้โหบรรยากาศเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ วันนี้ก็วันพฤหัสฮะ อ่ะ มาแล้วฮะไปโรงเรียนกันดีกว่าฮะ ไปฮะไปฮะ อ่าโอเคก็มาอ่าอยู่กันตรง
No words can express
ที่ จัดงาน ศพนะ
the sense of loss we feel
โอเคยาย ซูมิก็
as a result of this terrible
bye bye ฮะโอ้ยเสียใจด้วยนะยา
tragedy.
อ่าวันนี้เป็นวันพฤหัสเป็นวันที่ ที่นายคาโดจะมาโรงเรียนใช่ไหมฮะ เออแล้ว ในฉากจบแรกอ่ะเราก็คือกำลังอ่าคือเราต้องไปกำจัดนายคาโดถูกไหมฮะแต่ว่า ในเส้นทางเลือกอันเนี้ย เราไม่มีฉากนั้นนะ ตอนนี้มินามิกำลังกลัวมากเลยฉันควรต้องไปจับตาเธอดู ไปจับตาดูเธอสิเออ <laughs> ไอ้อะไรเนี่ย คนไหนมินามินั่นไงเห็นปะนี่ไงนี่ไงมินามิ โหหน้าที่ของเราก็คือ ตามติดชีวิตมินามิฮะ อ่ะก็คือในฉากจบแรกใช่ไหมฮะที่เราเล่นจบกันไปอ่ะ คือเราอ่ะจะสามารถควบคุมนายคาโดได้ถูกไหมฮะแต่ว่าในเส้นทางใหม่เนี่ยที่เราเลือกอ่ะ เรา เราไม่ได้ไปบ้านนายคาโดนะเออ คือมันตัดกลับมาที่ มันตัดจบไปเลยฮะหลังจากที่เราเผายายมินามิเอ้ยหลังจากที่เราเผายายซูมิได้อะมันก็ตัดจบเลยฮะแล้วก็กลับบ้านได้เลย เออ ดังนั้นวันนี้น่าจะเป็นวันที่คาโดอ่ะมาโรงเรียนเราฮะ เฮ้ยน่าน่าตื่นเต้นอยู่นะเออแบบใหม่แบบสับเลยฮะไม่รู้เลยฮะว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างอ่ะ โอ้ยมินามิเร็วๆอ่ะนี่ฮะ อันนี้คือ ก็ขึ้นให้คุยกับมินามิได้เลยฮะ โอเค เริ่มเลยฮะ เฮ้ยสวัสดีมินามิสวัสดีเฮ้ยฉันรู้นะว่าเธอกลัวใจเย็นก่อนดิมันมันทำไม่ได้อ่ะเฮ้ยฉันเข้าใจแต่ฉันฉันจะช่วยเธอเองเอ้ยเขาเขามาแล้วนะ เฮ้ยไปไปที่ดาดฟ้าเดี๋ยวฉันจะจัดการให้เอง อ่านั่นไงในคาโดฮะ มันมาแล้วฮะ ไอคนที่รังควานนางมินามิของเราฮะเดี๋ยวเราจะเคลียร์ให้เอง แล้ว แล้วคือตอนนี้ขยับไม่ได้นะ มึงจะต้องเดินแอคนานขนาดไหนอ่ะเฮ้ย สักทีดิ ก็คือตอนนี้ห้ะหงิงรอมาประมาณเจ็ดสิบห้าชั่วโมงแล้วอ่ะ มันโอเคมันเดินมาถึงแล้วฮะ ทำซ่านะมึงทำซ่าเฮ้ยนายคือคาโดใช่ปะเขาไปไหนพูดถึงมินามินะหรอไม่รู้อ่ะก็ไปทำธุระอะไรของเธอมั้งเฮ้ยแกคิดว่าฉันโง่เลยไงอย่ามาเสแสร้งเลยเลยบอกความจริงมาเดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้อ่ะไม่บอกอ่ะทำไมปะมีอะไรนั่นอ่ะฉันเห็นเธอแล้วนั่นไงเธอ ชิบหายแล้วฮะชิบหายแล้วฮะ มันจะไปต่อยมินามิฮะเราต้องรีบวิ่งเฮ้ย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  อะไรวะ เห็นได้ไงวะ เห็นจากตรงไหน ไหน ไง ไหนเธอจะทำอะไรคาโด อุ้ยอุ้ย cutscene นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยมินามิก็เป็นมวยเหมือนกันอ่ะ เอาดิ เอาเอาเอาเฮ้ย นาย ว่าไง ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่งั้นแล้วก็ฉันจะ ฉันจะ เฮ้ย มึงจะทำอะไรวะฮะ อีลาน่า เฮ้ย เราทำอะไรเดีย เออเออ เรา เฮ้ย มันมีสองตัวเลือกอะฮะ ให้เราผลักหรือว่าไม่ผลักดีอะ ขอลอง ขอลองไม่ผลักเขานะ ฉัน ฉันจะ ฉัน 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 ฉันว่าแล้ว เธอต้องทำอย่างนี้ นี่ไง อุ้ยเหี้ยเอ้ย <laughs>
Hey, what are you doing?
โอ้ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ คาโดโดนผลักอยู่ดีเหรอ โอ้ยแม่งโคตรเจ็บเลยเว้ย อะไรวะเนี่ย มุมไม่ค่อยดีฮะ อ่ะ นี่ เพื่อนเรามาพร้อมหน้าพร้อมตาฮะ เฮ้ย ในที่สุดเธอก็ตื่นนะลาน่า อืม แล้วทุกอย่างโอเคป่ะ คาโดไปไหนอ่ะ เออ ว่าว่าไงนะ เขาไม่ได้ทำอะไรเลย ก็อาจารย์มาเห็นพอดีก็เลยจับตัวไปน่ะ เฮ้ย งั้นจริงเหรอ ฉันได้ยินคนกรี๊ดด้วยนะเมื่อกี้ ลาน่า ฉันจะคุยกับเธอทุกเรื่องนะ อืม แต่ว่าขอหลังจากนี้นะ งั้น งั้นเจอกันนะ ลาน่า อุ้ย อะไรวะ โอ้ย อยากเล่นอีกรอบเลยอ่ะ คือ อ่า ฉันไม่มีเวลาแล้ว ฉันต้องไปกำจัดโฮชิโกะอีก โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะ เหมือนเดิมฮะ ขออ่านก่อน โอเค เมื่อกี้นะ เราอ่ะจะพยายามหาทางกำจัดโฮชิโกะฮะ อ่า แล้วเราก็ต้องไปตามคำแนะนำของยายอินโฟจังนะ เราต้องไปหาปลั๊กไฟฮะที่ห้อง เอ วี อะฮะ เอ วี ก็คือ Audio กับ Visual ปะ ใช่ไหม เปิดทางหญิงอะไป search Google มา แต่จำไม่ได้ฮะ แต่ทางหญิงอะคือที่ตัดสินใจทำอย่างนั้นก็คือว่า อ่า อยากเห็นฉากจบที่มันบูดที่สุดเลย นี่ไง นี่ไง Audio Visual ฮะ ใช่ไหมอันนี้ใช่เลย ใช่เลย โอ้โอออกปลั๊กสามตาฮะ แล้วเราก็ต้องไปห้อง เขาเรียกว่าอะไร Pool Boiler Room ฮะ เออ เป็นห้องที่เกี่ยวกับเครื่องทำความร้อนของสระว่ายน้ำเงี้ยเหรอ โอเค Pool Boiler Pool Boiler Room Is that right ใช่ไหมฮะ Pool Boiler Room ใช่บอไอ้ใช่ฮะ นี่ไง เขาให้เรากด R เพื่อที่จะเสียบปลั๊กสามตาเหรอ อะไรวะ โอเคพอเดาได้แล้วเออโอเคสิ่งที่ฉันต้องทำตอนนี้ก็คือเอาปลั๊กอะไปหย่อนในสระว่ายน้ำเฮ้ยในความเป็นจริงมันทำได้เหรอถ้าเราสมมุติว่ามีปลั๊กอ่าแล้วเสียบกับสายไฟแล้วโยนสระว่ายน้ำอ่ะคนในสระว่ายน้ำจะขิดกันหมดไหมฮะอันนี้คือไม่รู้อะไหนอะเราทำไงอะอ๋อโอเคขึ้นมาให้กดแล้วฮะปึ้งไหนวะปลั๊ก <laughs> ปลั๊กทิพย์นะจินตนาการแล้วนะสำคัญกว่าความรู้ฮะแล้วอีนั่นยายโฮชิโกะนะตัวนั้นอะยายโฮชิโกะบูมก็อุ้ยคืออ้า <laughs> แม่งเอ้ยอ่ะเดี๋ยวถ่ายด้วยถ่ายด้วยเอ้ยถ่ายด้วยถ่ายด้วยอ่ะโอ้ยง่ายอย่างนี้เลยโอ้โหโอเคฮะอืมอุบัติเหตุดิ แต่ <laughs> ถ้าในความเป็นจริงอะถ้าตำรวจตรวจสอบแบบรอยนิ้วมือเรา มันมันก็ไม่อยู่ มันก็น่าจะอยู่ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โห ในความเป็นจริงแม่งไม่น่าได้มั้งอย่างเงี้ย แล้วเราควรทำยังไงเหรอ คือตอนนี้มันน่าจะต้องรอให้ตำรวจมาอย่างเดียวเลยมั้ง เดี๋ยวลอง report อ๋อนี่ไง เห็นป่ะพอเรา report ปุ๊บตำรวจมาเลยโหตัดจบเลย โอเคตำรวจก็มาฮะยายโฮชิโกะก็เป็นซากหาหลักฐานไม่เลยฮะหาหลักฐานไม่เจออีกแล้วจ้า รอดไปตามระเบียบเราแม่งเก่งเกินทำแบบซื่อๆหน้าไม่มีใครจับได้ทั้งนั้นอะ ฮะจบแล้ว <laughs> เล่นไปกี่นาทีวะเดี๋ยวขอพับจอไปดูแป๊บ สิบสองนาที อะไรอ่ะ โอ้โหเล่นต่อเลยฮะอย่างเงี้ยโอ้โหบรรยากาศเหลือศูนย์บรรยากาศคือหม่นโคตรโคตรเหลือศูนย์น่ะไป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 ตอนนี้มันเอาอุปกรณ์อะไรไปไม่ได้แล้วนะเพราะมันมีเครื่องตรวจจับฮะโอ้โหเปลี่ยนไอซีนเนี้ยตอนแรกมันจะแบบว่าสว่างสว่างใช่ไหมเป็นสีฟ้าปะแต่นี่คือมืดแล้วฮะอ๋อหน้า loading ก็เปลี่ยนด้วยนะถ้าเวลาบรรยากาศมันแย่
No words can express the sense of loss we feel
โอ้โอ bye bye โฮชิโกะ
as a result of this terrible tragedy.
โอเคฮะก็คือเนี่ยฮะถ้าถ้าเกมอ่ะเดี๋ยวนะฉันจะต้องส่งจดหมายให้มุสเมะไปที่ดาดฟ้าแล้วฉันก็จะกำจัดเธอฮะ โอเค <laughs> อ่ะการส่งจดหมายคือไปที่ตู้หน้าโรงเรียนนะฮะอ่าที่เป็นบล็อกเขาเรียกว่าอะไรวะ ตู้เซฟ ปะเออนั่นแหละ แล้วเนี่ยบรรยากาศของเกมมันก็จะมืดอย่างนี้เลยฮะถ้าเราอ่ะทำคนตายเยอะนะอ่า อุ้ยกดอ่ะนี่มาแล้วฮะอ่ะกด R เพื่อที่จะ ส่งจดหมาย แล้วทำไมเราต้องมองซ้ายมองขวาด้วยอ่ะ โอเค แล้วก็รอจนกว่ามูซุเมะจะมา อ่านนะ อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อเออแบบเงียบๆเหรอแล้วมันมันจะไปนี่ไหมอ่ะมันจะไปดาดฟ้าไหมเอ่ย เออโอเคตอนนี้คือเรา confirm แล้วว่ายาย เนี่ยมูซุเมะจะไปดาดฟ้านะเราต้องหาอุปกรณ์ในการสังหารฮะ ที่คิดออกก็คือห้องเนี้ยมีไม่ใช่หรอ อ่าไอห้องครัวห้องครัวอยู่ไหนวะ ห้องนี้ก็มีนี่ไงนี่ไงนี่ไงห้องนี้ก็มีไป ไปดาดฟ้าดีกว่า ที่เดานะที่เสียงกรี๊ดตอนตอนที่วันพฤหัสนะฮะน่าจะเป็นการที่มินามิยะผลัก คาโดลงอ่ะเออ ตำรวจอาจจะจับมินามิแน่เลยอ่ะไม่รู้เหมือนกันฮะแต่ตำรวจก็หาหลักฐานไม่เจอไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวรอดูฮะ เดี๋ยวต้องหามุมกล้องดีๆฮะ มันต้องเซ็นเซอร์ลง TikTok แบบพันเปอร์เซ็นต์แน่นอนฮะ อ่า แล้วยังไงอ่ะ คืออ้อมหลังไหม กด R เพื่อมองก่อนฮะอ่ะมันขึ้นให้เรากด R นะเปิงเอาล่ะ แค่อีกก้าวเดียวฉันก็จะจบความทรมานของฉันได้ทั้งหมด แค่หนึ่งครั้งที่ฉันจะทำต่อไปนี้ ตัว ที่มันตายไปอ่ะมันสมควรทั้งหมด อ่าก็จะมีให้เลือกนะว่าเราจะฆ่าหรือไม่ฆ่าฮะ อ่ะ บัม บุช โอ้โอ
<laughs>
ค่อนข้างเรียบง่ายมากเลยนะ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยฮะ แล้ว อันนี้น่าจะเป็นฉากจบแบบจบเลยมั้งฮะ แบบจบเลยอ่ะ อ่านี่ใครเนี่ย สวัสดีจ้า อืมเรารู้จักกันด้วยเหรอ ฉันเป็นแม่ของมินามิโอเค ฉันรู้ว่าเธอเป็นเพื่อนเขา อ่า อ๋อ แม่มินามิต้องการอะไรจากหนูเหรอคะ เออ ขอโทษนะที่จะพูดอย่างเงี้ย แต่เธอจะไม่สามารถเจอมินามิได้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเขาฆ่าตัว ตตฮะ อ่า อ่า อืม โอเค แล้วก็ไอ้นี่ตามแน่เลยอ่ะ ตามมินามิไปแน่เลยอ่ะ โอ้ฉากจบแม่งโคตรมืดเลยอ่ะ แล้วเซจิจะยังไงวะ ใช่ไหมอ่ะ หรือว่ายังไงวะ ฮะ โอเค โอ้ ลาน่า เธออยู่ที่ไหนน่ะ อืม โอ้โห โอ้ยหญิงได้เกรด เอฟ มันแย่ โอ้ ขอแก้ตัวได้ปะวะ เอ้ยจบโคตรแย่เลย โอ้โห เดี๋ยวมาสรุปตอนท้ายเกมกันดีกว่าฮะ อ่า ก็ขอ สรุปอีกรอบละกันฮะ ก็คือ อ่า ในจุดที่ห้ะหงิงยัง แปลกใจนิดหน่อยก็คือเหตุผลที่มินามิคอตตอฮะ ที่เดาก็คือน่าจะเป็นเพราะมินามิเป็นคนตัดสินใจที่จะผลักคาโดลงตึกเองอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เออ ก็เลยแบบรู้สึกว่าผิดอะไรอย่างเงี้ยว่า เฮ้ยฉันฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ย เออ รับไม่ได้ก็เลยคอตตอไปอะฮะ แต่ห้ะหงิงก็ยังแปลกใจที่ว่าถ้าคาโดตุยอ่ะทำไมวันศุกร์มันไม่มีงานศพให้คาโดวะเออใช่ไหมฮะ ไม่รู้เหมือนกันฮะแต่น่าจะเป็นแบบนั้นแหละฮะแล้วเราก็รับไม่ได้ฮะก็ตุยตามฮะคนที่เหลือรอดคนสุดท้ายก็จะเหลือแค่เซอิจิฮะแต่ว่าก็ต้องอยู่แบบโดดเดี่ยวอ่ะ เออไม่มีใครเลยไม่เหลือใครเลย ก็ตามนั้นแหละฮะเก็บ S เออได้เกรด F เออก็คือบูดสุดเลยฮะเออ แล้วก็อยากจะ ขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยฮะที่ติดตามน้องห้ะหงิงฮะ เฮ้ยห้ะหงิงไม่เคย คิดมาก่อนเลยฮะว่าจะมีคนมาติดตามการเล่นเกมของห้ะหงิงเยอะขนาดเนี้ยเออรู้สึกดีใจมากเลยฮะแบบดีใจสุดๆฮะ ก็จะพยายามแบบ อ่าหาอุปกรณ์หาโดยเฉพาะไมค์เนี่ยฮะอยากจะกำลังจะหาไมค์ที่มันดีๆที่มันที่มันดีๆอะฮะตอนนี้ยังหาไม่ได้เลยฮะก็แล้วก็อยากอัพสเปคคอมด้วยฮะเออ เออจะได้เล่นเกมแบบ ไม่กระตุกกับเขาสักทีฮะ ไงก็ขอขอบคุณอีกรอบแล้วกันนะขอบคุณมากจริงๆฮะอ่ะแล้วก็อยาก ให้ห้ะหงิงเล่นเกมไหนอ่ะก็บอกมาได้เลยนะ แฟนของห้ะหงิงต่อไปก็คงจะเล่น yanderesimulator เนื้อเรื่องหลักนี่แหละฮะที่แอบชอบรุ่นพี่อะฮะ แต่ทีนี้ห้ะหงิงก็ต้องทำการบ้านนิดนึงว่าลูกเล่นของเกมอ่ะมันไปถึงไหนแล้วเพราะว่า patch มันอัปเดต แทบจะ ทุกเดือนทุกอาทิตย์อะฮะเออลูกเล่นใหม่ๆในเกมมันเยอะมากฮะต้องไปศึกษาด้วยฮะ แล้วก็ หมดแล้วฮะไม่มีอะไรแล้วฮะก็ขอให้ทุกคน มีความสุขกับชีวิตฮะให้ทุกคนไม่ต้องเหนื่อยเยอะอยากทำอะไรให้สำเร็จก็ให้มันสำเร็จโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยมากฮะ ขอให้ทุกคนโชคดีกันทุกคนฮะ มีแต่ความสุขฮะให้รวยกันแบบฟลุกๆเลยฮะ เอ้ยยุคนี้มันเงินมัน knock everything ฮะเฮ้ย ใครอยู่ในช่วงที่ยากลำบากที่คิดเยอะคิดมากอะไรอย่างเงี้ยต้อง อ่ารู้จักคำว่าช่างแม่งให้เยอะนะฮะเพราะคำว่าช่างแม่งเนี่ยทำให้หญิงแบบว่าผ่านมา ในจุดที่แย่ๆได้หลายครั้งแล้วฮะเออ เออนั่นแหละฮะอย่าคิดเยอะกับชีวิตฮะทำให้ชีวิตมีความสุขเป็นวันฮะ แล้วก็ ขอบคุณรอบสุดท้ายแล้วกันฮะ ขอบคุณจริงๆฮะขอบคุณมากฮะที่ติดตามชมฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หญิงด้วยนะวันนี้ก็ หมดแล้วฮะ เอ่อบ๊ายบายฮะจุ๊บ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 